คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Sandbox เป็นวันที่ 26 แล้วนะครับ กิจกรรมของ land นี้เราจะทำ ทั้งหมด 10 quest เนาะใน land อีก 7 quest นะครับ เจอกันวันที่ 11 นะครับผม แล้วเราเดี๋ยวค่อยกลับมา land นี้ใหม่นะครับ ส่วนในอีเวนต์นะครับ กิจกรรมจะเป็นการซื้ออวตารเกือบทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ถึงจะค่อยทำ quest ได้นะครับ อันนี้เพื่อนๆลองไปศึกษาเพิ่มเติม ถ้าไม่เป็นก็กลับไปดูพวก giveaway ตัวเก่าๆนะครับ มันจะทำคล้ายๆกันหมดนะครับผม ส่วน giveaway ที่เพื่อนๆสามารถทำได้ก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้คุกอยู่ตรงไหนก็ให้ไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับ The Walking Dead เราจะรู้นะ ทีนี้เพื่อนๆก็จะมาทำ quest นี้โดยการถ่ายรูปได้นะครับผมแล้วก็กด verify อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งรูปภาพนะครับ ก็จะเป็นการจบ giveaway ตัวนี้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกิจกรรมวันนี้กันเลยนะครับ กิจกรรมแรกนะครับก็คือเก็บคริสตัลรูปตัวหนูนะครับให้ได้ 40 อัน ก็จะเป็นอันผ่าน quest แรกเนาะส่วน quest ที่2นะครับ ผมเดินตกตรงดาวลงมานะครับ ก็จะเริ่ม quest ที่ 2 เลยอัตโนมัตินะ quest นี้นะครับผม ก็ไม่ยากครับเดินเข้าไปในจุดที่มันเป็นแสงๆแบบนี้เนาะ เพื่อเก็บ แผ่นเสียงตัวนี้แหละนะครับ เพื่อไปทำ quest ที่ quest ต่อก็คือ quest ที่3นะครับ ShineAlight เนี่ยตัวนี้นะครับโดยให้เพื่อนๆขึ้นมาด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็กระโดดลงไปด้านล่างนะครับผม ในระหว่างนั้นเพื่อนๆก็อาจจะเก็บไอตัวคริสตัลรูปหนูไปก่อนก็ได้นะครับโอเค ถ้าเพื่อนๆกระโดดลงมาด้านล่างแบบนี้เหมือนผมอ่ะคือผิดนะ มันจะมีช่องให้เข้านะครับผมแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดกระโดดผิดลงมาแล้วนะครับ ก็ให้ปีนบันไดกลับขึ้นไปข้างบนนะครับผม เราก็จะเป็นอันส่ง quest ที่2นะจำได้ไหมภาพที่เราเก็บเมื่อกี้ครับที่เป็นลายๆให้เราเดินชนไปปุ๊บ มันก็เป็นการปูพื้นแล้วก็ผ่าน quest ที่2เรียบร้อยแล้วก็ต่อด้วย quest ที่3ระวังนะครับ อย่าเข้าเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะ มันจะลงไปที่พื้นด้านล่างนะ ให้ปีนบันไดขึ้นไปก่อนครับโอเค หลังจากนั้นเราจะมาอยู่ตรงบาร์ตรงนี้นะครับผมอย่าเพิ่งรับ quest อะไรเดี๋ยวจะงง ทีนี้ให้ปีนบันไดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับผม โอเคสำหรับ quest ShineAlight นะครับของข้อ 3 เพื่อนๆนะครับ จะต้องกระโดดลงไปในดาวตัวนี้จำได้ไหม quest แรกที่เรารับนะครับ ของ ShineAlight อ่ะพอหลังจากที่เพื่อนๆกระโดดลงไปปุ๊บนะครับ เพื่อนๆก็ส่ง quest กับ คนคนนี้แล้วกันนะครับเรียกว่าคนได้ไหมมองไม่ชัด เพื่อนๆก็จะเป็นอันผ่าน2 quest เรียบร้อยนะครับผม เอาล่ะทีนี้ให้ออกจากจุดนี้ไปครับเพื่อนๆกระโดดลงไปด้านล่างเลย quest อันนี้ผมยังไม่รับนะแต่เพื่อนๆสามารถรับพร้อมกันกับ quest ที่คนที่อยู่บนบาร์ได้เลยนะครับแต่ผมยังไม่รับเพราะว่า เดี๋ยวจะงงนะตอนที่ผมเล่นนะครับมันจะงงเพราะผมต้องทำทีละ quest ใช่ไหม แต่หลังจากทำเสร็จอะผมก็รู้ว่าสามารถรับไปพร้อมกันได้เพราะ quest มันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับหลังจากเพื่อนๆรับ quest นี้ปุ๊บนะครับโอเคให้เรามองออกมานอกหน้าต่างเนาะเราก็จะเห็นเลยว่าจุดเป้าหมายหรือจุด checkpoint อยู่ตรงไหนนะครับวิธีการเลยให้เพื่อนๆนะครับสำรวจให้ครบ โดยเทคนิคก็คือมันจะอยู่รอบๆวง land นะครับไม่ได้อยู่ตรงกลางของ land เพื่อนๆให้เดินไปรอบๆ land เลยครับก็จะเจอทั้งหมด5จุดครบเลยนะครับ ในระหว่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเก็บ คิตตัน น้อง หนูไปด้วย ใครไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างก็ดูตามทางไปได้เลยก็ให้มันไวขึ้นเนาะเพื่อให้เพื่อนๆนะครับดูง่ายขึ้น โอเคครับหลังจากเพื่อนๆเช็คทั้ง5จุดแล้วก็กลับมายังจุดกึ่งกลางนะครับแล้วก็ไปยังชั้นบาร์ คนที่เรารับ quest นะครับ ชื่อ JCJ ใช่ไหมให้เรามาส่ง quest กับคนคนนี้ที่เรารับ quest นะก็จะเป็นอันจบ quest นี้ครับผม quest ต่อไปก็คือ quest The Box นะให้เราขึ้นไปชั้นบนนะครับจากบนบาร์โดยการปีนบันไดขึ้นไปทั้งหมด2ชั้นนะ อันนี้คือชั้นที่1นะครับผม ทีนี้ก็หาบันไดอีกขั้นหนึ่งครับไปอีกชั้นหนึ่งระวังตกรูปดาวนะให้เดินอ้อมๆหน่อยนะครับ โอเคมันจะมีทางขึ้นไปด้านบน The Box เห็นไหม ทิกนะครับก็ขึ้นไปตามทางเลยแล้วก็ระวังนะครับไอ้ตรงจุดสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยที่มันโปร่งแสงเงี้ยระวังตกลงไปด้านล่างนะ ไม่นั้นนะครับก็จะเป็นเหมือนผมแบบนี้แล้วก็ต้องเล่นใหม่นะครับผม ก็คืออย่าไปเหยียบไอ้จุดที่มันเป็น พื้นสี่เหลี่ยมเป็นละแสงแล้วกันพอเพื่อนขึ้นมานะครับมันจะมีตัวคอนโซลอยู่ตรงกลางให้เพื่อนๆกดเข้าไปคุยครับผม พอมาถึงตรงนี้ปั๊บนะครับให้เพื่อนๆมันจะมี choice ทั้งหมด4ข้อนะครับให้ตอบข้อ3ครับก็จะเป็นอันผ่าน quest เรียบร้อยครับผม โอเค ทีนี้นะครับ ก็เป็นอันจบ quest The Box แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกระโดดมาตรงรถคันนี้นะ แล้วก็กระโดดลงมาด้านล่างนะครับ เป็นการเริ่ม quest อีก quest หนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น quest สุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่าจำได้ไหมรับไปแล้วทำพร้อมกันได้นะครับ กับ quest ตัว checkpoint ตำแหน่งต่างๆที่รอบๆ quest นี้ก็ไม่มีอะไรยากครับ เดินตามได้เลย มันจะเป็นการไปสับคัตเอาต์นะครับ ตามจุดต่างๆ ทั้งหมด 5 จุดนะครับ ตำแหน่งจะอยู่กับตำแหน่งเดียวกันเลยกับตำแหน่ง checkpoint อ่ะ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าถ้าเพื่อนๆมาเริ่มเล่นนะครับ สามารถรับพร้อมกันได้เลยนะ ระหว่างคนที่อยู่ในบาร์กับคนที่อยู่ชั้นล่างสุดคนนี้นะครับ ทั้ง 5 จุดนะครับ ขออนุญาตกอให้มันไวขึ้น แต่ไม่ตัดละกัน เพื่อนๆจะได้เจอประตูทางเข้าไปสับคัตเอาต์นะครับผม โอเค พอหลังจากส่งครบ 5 นะครับ เขาก็จะให้เรากลับไปคุยกับคนที่เรารับ quest ครับ ในระหว่างนั้นผมก็ส่ง quest แรกก็คือเก็บคริสตัลครบเนาะที่เป็นรูปหนูนะครับ หลังจากส่ง quest นี้นะครับ เราก็จะได้ quest ในแรกเป็น 10/10 นะครับผม ส่วนอีก 7 quest เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเล่นกันวันที่ 11 ตุลานะครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ EQ จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ ขอบคุณมากครับ